สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับหนุ่มบ้านนอก Channel นะครับ วันนี้หนุ่มบ้านนอก เลิกจากงานค่ำครับ ก็เลย เอาว่าว จุฬา นะครับ ขนาด 2 เมตรนะครับ ติดระบบไฟนะครับ ขึ้น ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ผูกเชือกไว้แล้วก็จับซัดเลย นะครับ อีกลำนี่เห็นแต่ไฟแมบๆแมบๆนะครับ เป็นว่าวนกนะครับ ว่าวนกขนาด150เซนติเมตรนะครับ ครับได้ยินฟังเสียงทางธนูเบิ่งนะครับ อันนี้หนุ่มบ้านนอกก็เอาขึ้น2ตัวนะครับ ครับตอนนั้นเป็นจุฬาครับ เป็นว่าวนกครับผม ธนู เติดๆแหน่จักหน่อยครับเป็นน่องโตดซี เป็นใบยางครับใบยางหนาเลย หนุ่มบ้านนอกก็เอามาขูดนะครับ ครับส่วนตัวนั้นเป็นจุฬาครับ ใบธนูใบอูดเพิ่นก็บ่ค่อยดังอยู่ครับเวลาติดลมแห้งอยากไหล นะครับ ครับผม มื้อนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้อง ดูนะครับว่าหนุ่มบ้านนอกเอาจุฬาขึ้นกับว่าวนกนะครับมื้อนี้ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะปล่อย ค้างคืนแล้วครับ ส่วนไกลๆนี่ครับของทีมงานฝากหวยครับเป็นแต่ไฟ มันน่าจะเห็นซูมได้ครับ อยู่ไกลนะครับ ทุกวันนี้มีแต่วาวติดไฟระบบไฟเบิดครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านนอกก็ เอาว่าวจุฬากับว่าวนกมาฝากเนาะครับเนาะ คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ ว่าหนุ่มบ้านนอกจะเอาว่าวตัวใดขึ้นอีกนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับหนุ่มบ้านนอก ได้ทำคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับเด้อ นะครับหนุ่มบ้านนอกก็จะพยายามทำคลิปออกมาดีๆนะครับ จะปรับปรุงแก้ไขทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะไว้เพียงแค่นี้ก็นะเนาะครับเนาะสวัสดีครับ